สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับผมนะครับนายดุ๊กนะครับกับช่องคุณนาทีมีดี Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแนะนำวิธีการ แยกหน่อต้น เจ้านี่เลยครับต้น บอนอิเหนานะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยครับนะจากราคา หลักหลักร้อยนะตอนนี้ขึ้นไป ค่อนข้างเริ่มเริ่มขึ้นไปเยอะแล้วครับนะมาดูว่ามีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับก็จะมีประกอบไปด้วยดินนะครับนี่ ดินเนี่ยก็คือเป็นดินถุงที่ผมซื้อมาแล้วก็เอามาผสมกับดิน แถวแถวบ้านผมนี่แหละครับนะก็คลุกเคล้าเข้ากันนะครับแล้วก็กระถางครับ แค่นี้ครับอุปกรณ์ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับซึ่งท่านก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับเนาะ ครับครับเรามาเริ่มวิธีการขั้นตอนเลยครับนะเดี๋ยวผมจะทำการ คัดแยกนะครับเซาะเอาต้น ลูกมันออกมานะครับเราเริ่มที่ต้นแรกแล้วกันแล้วครับ ครับ นี่ ได้ออกมาแล้วครับ ประมาณนี้ครับไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ต้นที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ครับ ลงไปแล้วก็ ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ได้แล้วครับนะมาต้นที่สองแล้วครับ ทั้งหมดเราก็จะได้สองต้นนะครับนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับปลูกนะครับนะโอเคตัวนี้เอาเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นี่ครับ จากนั้นนะครับ ก็เริ่มทำการปลูกเลยครับเตรียมกระถางมานะครับผมใช้กระถางประมาณนี้นะครับนะ กระถางใบเล็ก <laughs> ก็ดินนะครับใส่ในกระถางเลยครับ ดินที่ผมเตรียมไว้นะครับดินที่ผสมกับ ดินที่ซื้อมามาผสมกับ ดินแถวๆบ้านนะครับ มาผสมกันนะครับพอดี อย่าอย่าเพิ่งทำให้ดินแน่นมากนะครับ ใส่พอประมาณนะครับนั้นก็กลางแล้วก็ เอาต้นนะครับบอนอิเหนาของเรานะครับ ปักลงไป แล้วก็กดครับให้ดินแน่นๆทีนี้นะครับ แล้วก็ เอาดินใส่อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นตั้งไม่อยู่ ครับได้แล้วครับหนึ่งต้นนะครับ ก็ต้นที่สองนะครับทีนี้ ทำเหมือนเดิมครับเพื่อดินใส่ในกระถางก่อน แล้วก็ เอาต้นบอนอิเหนาของเราที่เตรียมไว้ลงไปครับ ครับใส่ลงไปเลย ง่ายครับทำไม่ยากครับ ขั้นตอนวิธีการแบบผม ผมเห็นบางคนเขาทำเนี่ยเขาถอนขึ้นมาหมดเลย แล้วก็ค่อยมาล้างมาแยกมา ผ่าต้นโอ้ ผมว่า มันยุ่งยากไป ผมใช้วิธีการอย่างนี้เลยครับ ถามว่ามันตายไหมก็ ไอ้พวกนี้ก็มาจากวิธีการเหมือนกันแหละครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่าเราก็จะได้นะครับ นี่ ทั้งหมดก็จะเป็นสองต้นนะครับนะเพิ่มมาแล้วนะครับ การขยายไม่ได้ยุ่งยากครับนะครับครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแยกหน่อของบอนอิเหนานะครับนะวิธีการขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับนะช่วงแรกๆที่ท่าน แยกมาอย่างนี้ผมแนะนำว่าให้หาไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ ในช่วงแรกนะครับนะ จะดีเหมือนพวกต้นที่ผมบอกค้ำไว้ครับนะ ค้ำไว้ครับอย่างนี้ครับ เอาไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ ช่วยพยุงต้นเขาก่อนนะครับนะพอเริ่มต้นเริ่มแข็งแรงตั้งตัวได้ดีนะครับ เราค่อยออกก็ได้ครับ หรือว่าจะไว้ที่เดิมก็ได้ครับ จัดทรงนะครับ ก็แล้วแต่ความ สะดวกสบายใจของท่านนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ รับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆของทางขอบคุณครับ